สวัสดีค่ะ FC พี่น้องที่น่ารักนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ เพื่อนจ๋า FC ใหม่ที่เข้ามาถ้าพี่ใจยังไม่กลับไปก็รอนะคะ เพื่อนจ๋า รอนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะรอระยะเวลา กฎของพี่ยูเนาะนะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจก็จะพาไปสรุปเมื่อวานลงให้3ลาวเนาะ ก่อนไปสรุปแล้วก็มาฟังคำเตือนเนาะพี่น้องจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราไปดูกันเลยนะคะ พี่ใจให้เด่นอยู่ 4 5 9 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะ พี่ใจก็วางตัวเด่นตัวเจาะไว้ให้ แล้วก็บอกประจำว่า อันนี้มันเป็นชุดรวมนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับ ชุดเด่นเฉพาะรอบนะคะ โอเคเราไปสรุปกันเลยผลลาว VIP นะคะ ผลที่ออก 075 กับ 05 นะคะเพื่อน 0550 ในชุดรวมนะคะเพื่อนๆนะคะ 75 7557 มาทั้ง 2 เด้งเลยเพราะว่า 5 นะคะเพื่อนๆมา 2 เด้งเลยเนาะแต่เด่นเฉพาะรอบไม่เข้านะคะเพื่อนๆในตารางมานะเพื่อนๆ075 นะคะ ตารางแตกนะ ตาราง 3 ตัวนะคะ แล้วก็สามัคคี VIP นะคะสามัคคี VIP ผลที่ออกคือ 89648 นะคะ รอบนี้มาในเด่น 8 หลักร้อยนะคะเพื่อนจาก96 มีไหม 96 มีค่ะเพื่อนจาก96 มีเนาะ48 48 ก็มีนะคะ วันนี้โชคดีเข้าทั้ง ชุดรวม 896 นะคะ 896 ตรงนี้ก็มีนะคะเพื่อนถ้ามองดีๆนะตารางเนาะ แต่พี่ใจก็จะไม่นับให้นะคะ เอาแค่ 2 ตัวเนาะ96 นะคะเพื่อนสตาร์ VIP นะคะสตาร์ VIP นะผลที่ออก 63851 นะคะเพื่อนๆจ๋า638 นะคะ38 มีไหมเอ่ย38 ไม่มีนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าตารางค่ะเพื่อนๆจ๋า638 นะคะ รอบนี้จะมี 075 แล้วก็ 638 เนาะในตารางนะคะ 2 เด้งเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจ๋า มาคู่ค่ะ ตัวเด่นตัวรองตัวเพื่อนพี่น้องพี่ใจชอบพูดประจำว่าเขาจะมาด้วยกัน ถ้าเกิดใครจะจับในนี้ด้วยกันก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ในเด่นเข้านะคะเพื่อนเด่น แล้วก็ 1551 ค่ะเพื่อนจ๋า1551 วันนี้ 5 มา winner เลย 35 เลยเนาะ มี 05 มี 51 มี 75 นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเข้าแล้วก็เข้าในตาราง 3 ตัวนะ ตาราง 3 ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะเพื่อนๆบางทีก็พี่ใจอาจจะข้ามไปเพื่อนๆก็ดูเนาะนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูนะคะแล้วก็เลขเด่นนะคะมีเข้าเนาะ ต่อไปนะคะเราก็ไปวันที่20กันเลยแต่วันนี้พี่ใจลงให้4นะคะ4ลาวเหมือนเดิมนะคะเพื่อน วันนี้เลขเด่นให้1 2 6 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะสามารถมาด้วยกัน แล้วก็ตัวเจาะตัวเด่นพี่ใจก็วางให้นะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะก็สำหรับเด่นเฉพาะรอบก็คือ7กับ9 9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ ส่วน VIP 1กับ3 3กับ8ตัวเดียวกันนะคะ สามัคคี VIP 2กับ8 8กับ3ตัวเดียวกันเหมือนเดิมแล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถดูได้นะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจจะพูดประจำทุกคลิปเนาะ ก็มีตัว สำหรับ สายเบิ้ลเนาะอันนี้พี่ใจก็วางให้นะคะก็เปรียบเทียบนะคะเพื่อเปรียบเทียบกับ เด่นเฉพาะรอบนะคะกับเด่นรวมแล้วก็ตารางสามารถจับได้3ตัวนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจเพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาตัวเลขสวยๆมาฝากนะคะขอให้ท่านโชคดีสวัสดีค่ะ